ไม่เต็มเชียงใหม่ไม่ใหญ่ลำปางไม่ฟังพิจิตรไม่จงเมืองสงขลา
อ้าวแล้วแม่แม่จ๋า
สวัสดีครับและนี่คือหนึ่งในมาแรง เอาละครับและแขกรับเชิญในวันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าเขาเป็นเด็กน้อยยอดกตัญญูสู้ชีวิตบ่อยครั้งเหลือเกินครับท่านที่เขาต้องทนทำงานหามรุ่งหามค่ำยามกินก็ไม่ได้นอน ยามนอนก็ไม่ได้กิน
อ้าวก็นอนแล้วจะกินได้ยังไงล่ะพี่
ชีวิตเขาจะพลิกผันอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาจิบจิบเป็นนกกระจิบติ๊กตอกเป็นนาฬิกามาช้าดีกว่าไม่มา
พามันมาเถอะ เอาจริงๆพามาเลย
ต้องเปิดตัวเขานิดนึงนะครับจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจาก อ๊อดปากดี
นี่คืออ๊อดปากดีนี่คืออ๊อดปากดีนี่คืออ๊อดปากดีปากดีนี่คืออ๊อดปากดีนี่คืออ๊อดปากดีนี่คืออ๊อดปากดีปากดีนี่คืออ๊อดปากดีปากดีโว้ยแง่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 
คุณอ๊อดสวัสดีครับ
ครับคุณ เป็นใครมาจากไหน
แนะนำตัวเลยครับชื่ออะไรครับ
อ๊อดปากดีจำหยัด ชินเชา
จำรัดสีเทา
ครับ
อ๋อ
ที่บ้านอยู่กันกี่คนตอบตรงๆไม่ต้องตลกอ๊อดอยู่กันกี่คน
บ้านอยู่กี่คน
บ้านอยู่สองคน
มีใครบ้าง
พ่อนะ
มีพ่อมาด้วยวันนี้
แม่
พ่
อชูศรี
พ่อชูศรี
สาม
ใช่ถาม
ออสอ่ะ
ออส
สี่
ทองใส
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 ครับ
ห้าละ
นุ้ยไหนบอกว่ามีสองคนไง มันเยอะมากเลย
เขาเป็นคนที่อารมณ์นักแสดงครับจะพยายามตลกอยู่เรื่อยพี่ พยายามตลก
แต่ว่าอันนี้วันนี้พูดเป็นการอายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
ก็มา17จ้ะ
อ๋ออายุ17
17แล้ว
17
คุณออสได้มีเข้าโรงเรียนไหมครับโทษนะครับ
ได้เรียนหนังสือไหม
ได้เรียนหนังสือ
นี่ก็ไม่เรียนนี่ได้ไม่เรียน
แต่ว่าอ่านหนังสือได้
นี่ไม่ได้ กูครูว่า
กลัวครูว่า
กลัวครูว่า
กลัวทำไม่ได้แล้วครูจะว่า
หมายถึงว่าไปเรียนแล้วเดี๋ยวเพื่อนล้อ
นี่ไม่ได้
จริง ๆ แล้วเขาไม่ว่าหรอกแต่เขากลัวเอง
อยากรู้ว่าชีวิตประจำวันของออสเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยครอบครัวเนี่ยทำอะไรบ้างตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ยครับผม
ตื่นมาอย่างแรกทำอะไรพี่
แล้วก็ปั๊บกินข้าวนะ กินข้าวกินข้าวกินปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง
กินข้าวกับปลากระป๋องลำบาก
อันนี้ไข่ดาว
ไข่ดาวมี
ต้มหมูต้มไก่
โอ้เยอะมาก
ต้มหมูต้มไก่สารพัด
อยู่ดีกินดีเขาอยู่ดีกินดี
ต้มหมูต้มไก่
ที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าคุณลำบากมากดูแลพ่อแม่
ที่บ้านทำ
อาชีพทำอะไรฮะที่บ้าน
อาชีพ
จะบ้านลูกแก่ผมนะมาก็พ่อแม่
เขามีเท่าแก่
เนี่ยก็เจ้าก็แก่จะชาเนี่ยรัฐ
เท่าแก่ชาญแล้วก็เมียเขา
เมียรัฐ
เมียคือป้ารัฐคุณรัฐ
ครับ
แล้วเขาให้ทางครอบครัวทำอะไร
ทำล้อครับ
ขับรถ10 ล้อ
แบบเป็นอยาก
ไปเก็บขยะ
นี่คือเรื่องจริงนะครับอันนี้คือเพราะเก็บขยะ
อันนี้ไม่ตลกนะอันนี้เป็นชีวิต
ไปเก็บที่ไหน
ไม่ไกลก็สระบุรีครับ
สระบุรี
สระบุรี
ครับแล้วคุณออสเนี่ยคือบางทีเนี่ยไปเก็บขยะเนี่ยก็ไปกับคุณพ่อคุณพ่อขับรถ
ครับ
บางทีตัวเองก็ขับด้วยหรือเปล่า
นี่ก็ไม่ขับนะ
ทำไมอ่ะ
ก็นอนในรถนอนเลยครับ
นอน
แล้วก็นอนไปแอบนี่ครับจะหลัง
นอนข้างหลัง
ครับ
ณตอนนั้นเนี่ยพอออสเนี่ยได้อยู่บนรถเนี่ยแล้วออสเห็นภาพที่คุณพ่อเนี่ยเก็บขยะมีความรู้สึกไงบ้างตอนนั้น
พ่อแม่โดยสารพ่ออยากจะห่วงกับแม่
เขาทำงาน
จะห่วงกับแม่พ่อเอาดังกับพ่อกับแม่จะ5,000
ได้5,000
เห็นพ่อตอนนั้นเนี่ยมีความรู้สึกแบบ
นี่ก็จะพ่อแม่อาจารย์ก็เงินพ่อกับแม่นะ6,000
ครับ6,000
เนี่ยพ่อกับแม่6,000
พี่ออสเคยไปที่ไกลๆแล้วเหนื่อยไหมถามตรง
ไม่เหนื่อยเดี๋ยวไม่เหนื่อยครับ
ออสอยากไปกับพ่อกับแม่
จะบอกแม่เอาตังค์
ได้ตังค์
อยากได้ตังค์
สงสารพ่อกับแม่ไหม
ห่วงกับพ่อกับแม่
สงสารไหม
ห่วง
เพราะว่าเป็นห่วงเพราะว่าเขาทำงานหนักถูกไหม
เนี่ยก็หนักครับพ่อกับแม่
ช่วยได้ก็คือเรามาเล่นตลกก็เอาตังค์ให้พ่อแม่ใช่ไหม
ครับ
แล้วเราเห็นคุณพ่อเก็บขยะเนี้ยบางทีมันแบบอันนี้ตรงๆนะฮะแบบมันสกปรกเนี้ยเรามีความรู้สึกว่าแบบเป็นห่วงคุณพ่อไหมฮะ
แต่ พ่อแม่นะ พ่อ แม่เนี่ยมันก็จะจบสองคน
เขาเหนื่อยสองคน
แม่ค่ะ
แม่เหนื่อย
พูดว่าเหนื่อยเนี่ยผมเหนื่อยใจนะ
อยาก
เหนื่อยใจเรื่องอะไรครับ
เหนื่อยใจ
พูดว่างานแม่พ่อแม่เนี่ยก็เอาไปทำนะ
ไม่อยากให้แม่ทำแล้ว
ใช่
ถ้าเลือกได้
อยากให้แม่หยุดพ่อหยุด
ให้แม่หยุด
ก็หยุด
อยากให้เขาพักไหม
ก็พักก็หยุดยังไปก็ไกลกับบ้านไทย
ออสก็ทำงานเลี้ยง
กับอุทัยบ้าน
ครับ ทุกวันนี้ทำงานเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเงินเนี่ยได้ไปเนี่ยให้คุณพ่อคุณแม่หมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่
ตัวเองเคยมีอยากได้ของเล่นเหมือนพวกเด็กวัยรุ่นทั่วไปไหม
นี่ไม่เคยอ่ะ
ไม่เคยคิด
นี่ไม่เคยอ่ะ
เฮ้ยเราจะถามเขาเขาจะรู้ไหม
ว่า
มีของสะสมไหม
มีครับ
อะไร
สะสมอะไร
มีสระนะ
มีบ้านเขามีสระนะ
มีสระมี
สะสมเนี่ยมีสระบ้านเขาอ่ะ
มีปลามี
ปลา
สะสมปลา
ปลาหมอปลานิล
อ๋อ
เขาบ้านเขาเนี่ยที่ของสะสมเนี่ยมีสระมีปลานิล
เขาสะสมปลา
สะสมมีปลิงไหม
มีครับ
หน้าตาเป็นไงปลิง
เฮ้
อ๋อปลิงหน้าเป็นอย่างนี้อีกอันหนึ่งที่คนอยากรู้นะผมว่าคนไทยอะไรคนก็อยากรู้เหมือนกันมีข่าวเกี่ยวกับคุณชูศรีอันนี้ตรงๆเลยคุณชูศรีเนี่ยมาดูแลคุณเงี้ย คุณรักเขาไหม
รัก
รักแบบไหน
พ่อเสียนะพ่อเสียรัก พ่อก็รักยังก็ลูกชาย
รักพ่อสองคนแล้ว
ยังก็ ลูกชายผม
ตอนเจอครั้งแรกเขาเป็นยังไงคุณชูศรีเนี่ย
มันก็เสียเพิ่มมันก็กินหมูกับข้าว
กินหมูกินข้าว
ปลาหมึกยังเค็ม
ปลาหมึก
ไข่เค็ม
ปลาเกลือ
ปลาเกลือ
มาหมด
ไอ้ต่างจังหวัดปลาเกลือ
พ่อ
ชูศรีให้กินปลาเกลือ
เขาอยู่วังน้อยก็ต้องปลาเกลือดิ
แต่ต้องเรียนคุณผู้ชมก่อนนะพี่ศรีเนี่ยเอามาในทางที่ดีเอามามีงานมีรายได้แล้วเงินทั้งหมดเนี่ยให้กับพ่อแม่เขาหมดเลยผมเคยสอบถามพ่อแม่เขาแล้ว พ่อแม่เขาชูศรีดีมาก
พี่ศรีไม่ยุ่งเรื่องเงินนะ
ไม่ยุ่ง
เวลามาอัดรายการก็เช่นกันใช่ไหมให้คุณพ่อหรือคุณแม่เป็นคนรับนะพี่ศรีจะไม่ยุ่งเรื่องนี้เลย
ใช่
อันนี้คือเรื่องจริง
ออสรู้ไหมว่าออสเป็นคนที่มีความสามารถเห็นมีคนบอกว่าออสเนี่ยร้องลิเกได้
อันนี้อยากฟัง
พี่ออสขึ้นเลย
จะแก่จะจ้า จ้าโพจ้าพระปันจน
อ๋อบ้านอยู่ทับพระปักทน
จะแก่จนจน
จะเกคนจน
จ้าเจียปาจนจ้าพระ
นี่
ต่อสิ
ลิเกไปแล้วไง อย่างนี้มันก็จะให้กูต่อได้เจี๊ยบ
โอเค
ตอนนี้ทำ YouTube พิมพ์เข้าไปเลยครับออสชู
เจออาจารย์เด๋อเจอออสเจอพี่ชู
ศรี
อยู่ในนั้นเลยแล้วก็สนุกแล้วก็กด subscribe
ไม่ใช่เขาบอกไม่ใช่
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ต้องตามเลย
ผิดช่องใช่ผิดช่องแล้ว
พี่ลง
ชูเด๋อใช่ไหม
ไม่ตามนะ
ไม่ตาม
เพื่อนหนูนะ
เพื่อนผมทำไมอ่ะ
ทำไม
รักยี่รักเพื่อน
เฮ้ย
รักเพื่อน
อยู่ดีมารักผมเหรอ
คือเพื่อนออสมีใครบ้างเพื่อนออสมีใครบ้าง
จ้า
จ้า
ครับ
แล้วใคร
ใช้
ใช่แล้วใครอีก
สองคน
อ้าวชี้ก่อนคนแรกเลยอ่ะ
เพื่อนหนูไง
เอาไม่ได้รักจริงนี่
รักดิ
จริงหรือ
จริงนะ
แน่นะ
จริงนะ
งั้นพี่ไป
เจอเนี่ย
แม่
อ่ะสุดท้าย
บอกพ่อบอกแม่
อยากจะบอกเนี่ยเขานั่งอยู่ตรงนี้
ความในใจ
มีอะไรอยากจะบอกเขา
เชิญเลยครับบอกกับพ่อบอกกับแม่ตรงนี้เลยครับเชิญ
พูดเลย
แม่ เสียใจนะ
เสียใจนะ
ผมพ่อฉุดพ่อแม่
รักพ่อแม่ที่สุด
รักพ่อแม่ที่สุด
แม่ก็บ้านผมเงินพ่อ
เอา
เงินพ่อแม่
เอาเคยใช้เงินพ่อแม่
จองในบ้านผมอะผมกับบ้านเนี่ยผมไม่จองปลูกบ้าน ผมเบื่อหน่ายอะพ่อแม่
ห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล
รักไหมรักไหม
ตอนนี้อยากจะบอกรักคุณพ่อคุณแม่ผ่านรายการเราได้นะครับ
แม่จะโห เล กลมเดียน้อยโตเปกบ่ให้บ่เอ ไปถึงกาย
แต่
เชิญพ่อแม่
แม่
ไป มาเพื่อนมาเพื่อน โอเคต่อไป เอาอะไรไม่ใช่พ่อมึง
โอ้เรียกไปตบ
เรียกไปตบเลยแท้
เราเข้าใจความรู้สึกของเขาเลยนะ
ใช่
ว่าเขานี่เขารักพ่อแม่เขามากนะ
เวลาพูดถึงพ่อถึงแม่สังเกตดูว่าเขา
น้ำตาจะเกลือเลย
รักพ่อแม่เขา
แล้วเงินทุกบาททุกสตางค์อย่างที่พี่ลงบอกไป เขาให้หมดเลยนะเพราะว่าเขาก็ไม่รู้จะไปใช้อะไร เพราะอยากได้อะไรอยากจะกินอะไร
ก็
หาพ่อหาแม่ แล้วตอนนี้ก็ได้พี่ชูศรีเชิญยิ้มที่มา
ช่วย
เรียกว่าเป็นพ่ออีกหนึ่งคน
แต่หลายท่านคิดว่าอยู่บ้านพี่ชูศรีไม่ได้อยู่บ้านพี่ชูศรีเพราะว่าเขาไม่ยอมนอนบ้านพี่ศรีเลยสักวันเดียวพี่ศรีจะเอาไปนอนก็ไม่ยอมเขาต้องนอนกับพ่อแม่เขาเท่านั้น
แล้วก็อีกอย่างที่ผมอยากจะฝากไว้นะคือเขาแบบได้เงินไปเขาไม่ได้อยากได้ของเล่นอะไรเขา ความสุขของเขาคือได้มาถ่ายกับพวกเราเขามีความสุข
อะไรนะเพื่อนเขาพูดแล้ว
พวกเราทุกคนรักออสครับผม
ตอนนี้
รักนะ
อะไรนะเพื่อน ง่วง
ให้หอดูได้
ไม่ได้ร้อง
ไม่ยัง
ไอ้เวรมันจะดีอยู่แล้ว
เขาซึ้ง
ออสขอบคุณคนดูหน่อย
ขอบคุณคนดู
ที่เขาชอบเขารักออสเขากดไลค์ให้ตลอดพูดอะไรหน่อยพูดกันทางบ้านขอบคุณเขาหน่อยออส
กดไลค์กดแชร์นะครับ
กดไลค์กดแชร์นะครับ
แชร์ตัวออส
แล้วนี่รายการอะไรที่ออสเล่นอยู่
อา ทั่วไทย
ทั่วไทย
หาทั่วไทย
ติดตามด้วยนะครับ
ก็บอกคุณผู้ชมนิดนึงนะฮะว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กกตัญญูมากๆรักพ่อรักแม่นะฮะอาทิตย์หน้านะครับเดี๋ยวพ่อแม่คุณต้ามาเนาะจากหนองบัวลำพู
โห เอามาเดี๋ยวก็มาดราม่าอีก
มาบ้างเปล่า
ไอ้บ้า
ผมไม่มาแล้ว
เอาไว้
หมดแล้วนะ
โอ้โหโอเคครับน้องออสต้องบอกว่าเป็นเด็กน่ารักมากแค่พวกเราเนี่ยก็ไม่รู้จักมาก่อนนะฮะอย่างนัทสีเรารู้จักมาก่อนแต่พอมาคบกับพวกเรามาอยู่กับพวกเราแบบนี้เราก็รู้สึกรักเหมือนเป็นคนในครอบครัว
กันเลย
ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่แล้วทุกคนเนี่ยดูสายตาทุกคนรักมันมากวันนี้ตบมือให้กับน้องออสหน่อยครับ
ออสปากดี
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี